รังแคที่หนังศีรษะแล้วก็คันหนังศีรษะใครที่มีปัญหานี้อยู่เนี่ยบอกเลยว่าต้องดูคลิปนี้เลย PM 2.5 แบบนี้มันก็อาจจะส่งผลทำให้เกิดรังแคได้ การที่หนังศีรษะเราชื้นจนเกินไป การที่พักผ่อนไม่เพียงพอหรือว่าความเครียด ซึ่งสาเหตุเนี่ยมันเยอะมากๆเลยทุกคน ตัว Vichy Dercos Anti Dandruff Shampoo เขาช่วยแก้ปัญหาตั้งแต่ต้นเหตุเลยทุกคน สวัสดีทุกคนพบกันอีกแล้วกับช่อง EB Bahboh วันนี้เราจะมาพูดถึงปัญหารังแคที่หนังศีรษะแล้วก็คันหนังศีรษะใครที่มีปัญหานี้อยู่เนี่ยบอกเลยว่าต้องดูคลิปนี้เลย เพราะว่าเราเนี่ยจะมีอธิบายกลไกการเกิดรังแค วิธีการป้องกันแล้วก็ product ที่จะตอบโจทย์ปัญหานี้ได้ ซึ่งก่อนอื่นเลยนะทุกคนก่อนที่เราจะไปดูว่า product ตัวไหนมันจะช่วยในเรื่องของรังแคได้ เราต้องมาทำความเข้าใจกับปัญหารังแคก่อนซึ่งเอาจริงๆนะปัญหารังแคเนี่ยถ้าจะพูดถึงสาเหตุจริงๆเนี่ยมันมีสาเหตุเยอะแยะมากมายเลยทุกคนที่สามารถทำให้เกิดรังแคได้หลายๆคนอาจจะไม่รู้นะว่าอย่างเช่นการที่แบบมี PM 2.5 แบบนี้มันก็อาจจะส่งผลทำให้เกิดรังแคได้ การที่หนังศีรษะเราชื้นจนเกินไป การที่พักผ่อนไม่เพียงพอหรือว่าความเครียด ซึ่งสาเหตุเนี่ยมันเยอะมากๆเลยทุกคน แต่ว่าถ้าจะสรุปเป็นอย่างหนึ่งที่แบบมีแนวโน้มที่จะก่อให้เกิดปัญหารังแคมากที่สุดเนี่ยเราจะไปโฟกัสที่ Microbiom บนหนังศีรษะ เอาจริงๆ หลายๆคนเนี่ยก็น่าจะรู้อยู่แล้วว่าผิวหน้าเราเนี่ยมันมี microbiome หรือว่าแบคทีเรียหรือว่าสิ่งมีชีวิตเล็กๆบนผิวเราที่อยู่บนผิวเรา ซึ่งพวกนี้ถ้ามันอยู่กันแบบสมดุลนะทุกคนมันก็จะไม่ทำให้เกิดโรคต่อผิวหนัง แต่ว่าถ้ามันเกิดความเสียสมดุลเนี่ยมันก็จะทำให้เกิดปัญหาเกิดขึ้น ซึ่งหนังศีรษะเราเนี่ยมันก็เป็นผิวหนังเหมือนกันมันเป็นผิวหนังเหมือนกับหน้าเลย ดังนั้นเนี่ยหนังศีรษะเราก็มี microbiome เหมือนกันทุกคน ซึ่งถ้าเราจะไปศึกษาจริงๆ หรือว่าซูมไปที่บริเวณ microbiome บนหนังศีรษะนะทุกคน เอาจริงๆ microbiome บนหนังศีรษะเนี่ยสัดส่วนความสมดุลเนี่ยจะไม่เหมือนกับหน้านะ ดังนั้นถ้าเราจะโฟกัสที่หนังศีรษะเนี่ยมันจะมีความแตกต่างกันของจำนวนแล้วก็ชนิดของแต่ละตัวเนี่ยที่แตกต่างกันมากๆกับหน้าเลย ดังนั้นเราจะโฟกัสที่หนังศีรษะโดยเฉพาะ ซึ่งหลักๆนะทุกคนเขาจะโฟกัสที่สิ่งมีชีวิตทั้งหมด 3 ชนิดด้วยกัน ก็จะมีทั้งแบคทีเรียแล้วก็เชื้อรา ตัวแรกเลยก็คือตัว Malassezia furfur ตัวที่2เนี่ยก็คือตัว Cutibacterium acne และตัวที่ 3 ก็คือตัว Staphylococcus species ซึ่งแบคทีเรียทั้ง 3 ชนิดเนี่ยในสัดส่วนของคนที่หนังศีรษะสุขภาพดีกับคนที่เป็นรังแคเนี่ยจะมีความแตกต่างกันแบบชัดเจนแบบ significant เลยทุกคนถ้าทุกคนดูกราฟร่วมด้วยนะโดยใน 3 ตัวเนี่ยมันจะมีจุลินทรีย์หรือว่าสิ่งมีชีวิตตัวหนึ่งที่มันอาจจะก่อให้เกิดรังแคได้ก็คือเชื้อรา Malassezia species นั่นเอง จะเห็นได้ว่าในคนที่มีรังแคเนี่ย Malassezia furfur เนี่ยเขาจะเยอะกว่าคนที่ผิวหนังศีรษะปกติถึง 10 เท่าเลยทุกคน และแบคทีเรียตัวดีอย่างตัว Cutibacterium acne เนี่ยในคนที่มีรังแคเนี่ยจะมีสัดส่วนที่ลดลงทุกคนน่าจะมองภาพออกจากกราฟนี้ ดังนั้นเนี่ยความไม่สมดุลกันระหว่างตัว Malassezia furfur กับ Cutibacterium เนี่ยสามารถบอกได้ว่าเกิดความไม่สมดุลของ microbiome บนหนังศีรษะเราเกิดขึ้น อันนี้ก็เลยเป็นสาเหตุที่ทำให้ เกิดรังแคบนหนังศีรษะได้ ซึ่งการที่เราเป็นรังแคเนี่ยมันก็จะตามมาด้วยอาการคันอะไรแบบนี้หนังศีรษะแห้งได้ ดังนั้น ถ้าเราสามารถเสริม microbiome บนหนังศีรษะให้เกิดความสมดุลร่วมด้วยได้เนี่ยมันก็จะเป็นการรักษาปัญหารังแคที่ต้นเหตุได้มากขึ้น ซึ่งถ้าเราจะพูดถึงแชมพูในท้องตลาดนะทุกคนที่เขาจะโฟกัสเรื่อง microbiome บนหนังศีรษะเราอะกับตัว Vichy Dercos Anti Dandruff Shampoo ซึ่งเป็นแชมพูที่เขาสร้างมาเพื่อลดรังแคบนหนังศีรษะโดยเฉพาะแล้วก็เป็นอีกหนึ่งแบรนด์ที่เขาโฟกัสในเรื่องของ microbiome ถ้างั้นเนี่ยถ้าเราใช้แชมพูแบรนด์อื่นมันก็จะช่วยในการแบบผลัดเซลล์ผิวลดรังแคแบบเอาเซลล์ผิวที่ตายแล้วหลุดออกไป แต่ว่าตัว Vichy เนี่ยเขาโฟกัสมากกว่านั้น เขาโฟกัสไปถึงสาเหตุหลักเลยก็คือความเสียสมดุลของ microbiome บนหนังศีรษะ ดังนั้นเนี่ยตัวเนี้ยเขาช่วยแก้ปัญหาตั้งแต่ต้นเหตุเลยทุกคนและตัวนี้เขายังมีการรับรองนะทุกคนว่าตัวเขาเนี่ยสามารถลดรังแคได้ตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้ด้วย ซึ่งตัวนี้เขาจะมี Active Ingredient หลักอยู่ 4 ตัวด้วยกัน อย่างแรกเลยก็คือตัว Selenium Disulfide ตัวนี้เป็นตัวหลักเลยนะทุกคนที่ช่วยในการขจัดรังแคบนหนังศีรษะได้ ตัวเขาเนี่ยสามารถผลัดเซลล์ผิวที่ตายแล้วบนหนังศีรษะออกได้แบบอ่อนโยน และไม่ทำลาย microbiome บนหนังศีรษะ แถมตัว Selenium Disulfide เนี่ยทุกคนยังสามารถเสริมความสมดุลให้กับหนังศีรษะได้อีกด้วย ตัวที่ 2 ก็คือตัว Salicylic Acid ทุกคนตัวนี้จะทำงานร่วมกับตัว Selenium Disulfide ในการแบบผลัดเซลล์ผิวที่ตายแล้วออกไป ลดความมันบนผิว แล้วก็ควบคุมแบคทีเรียที่ไม่ดีบนหนังศีรษะ ก็เลยสามารถช่วยลดการเกิดรังแคได้ ตัวต่อมาเขาก็จะมีตัว ceramide กับกลีเซอรีนนะที่ตัวนี้จะเสริมความชุ่มชื้นให้กับผิว ไม่เพียงแค่เสริมความชุ่มชื้นนะเขายังเสริมความแข็งแรงให้ skin barrier บนหนังศีรษะอีกด้วย ดังนั้นถ้าใครมีผิวหนังที่ลอกผิวหนังที่คันเนี่ยตัวนี้ก็สามารถช่วยได้ และ Active Ingredient ตัวสุดท้ายที่น่าสนใจนะทุกคนก็คือเขามีตัววิตามิน E ที่สามารถเสริมความชุ่มชื้นเติมเข้าไปกับหนังศีรษะอีกทำให้เวลาเราสระเนี่ยมันก็จะผลัดเซลล์ผิวอ่อนๆแล้วก็ทำให้หนังศีรษะไม่แห้งตอนสระอีกด้วย และอีกอย่างหนึ่งที่เราชอบนะทุกคนพวกแชมพูหรือว่าสบู่เนี่ยเขาจะมีการใส่สาร surfactant หรือว่าสารทำสบู่มาอยู่แล้ว ซึ่งตัวเนี้ยเขาใส่สาร surfactant ที่ค่อนข้างจะอ่อนโยนมากๆ ดังนั้นเนี่ยไม่ต้องกลัวเลยว่าสาร surfactant หรือว่าสารทำฟองของตัวเนี้ยเขาจะทำให้แบบหนังศีรษะเกิดการระคายเคืองทำให้ microbiome บนหนังศีรษะเนี่ยเกิดการเสียสมดุล อันนี้คือเขาคิดมาแล้วนะทุกคน และแบรนด์ Vichy อ่ะทุกคนเขายังมีการทำการทดลองกับคนร่วมทดลองทั้งหมด 2,600 คนอีกด้วย ผลปรากฏว่า 4 สัปดาห์หลังใช้เนี่ยเขาช่วยปรับความสมดุลของ microbiome บนหนังศีรษะเนี่ยให้สมดุลยิ่งขึ้น และ 6 สัปดาห์หลังใช้ เขาช่วยป้องกันการเกิดรังแคซ้ำแล้วก็ช่วยลดรังแคหลังใช้ได้ 100%เลยทุกคน ดังนั้นถ้าใครอยากได้ประสิทธิภาพแบบเต็มที่จากการใช้แชมพูตัวนี้นะ แนะนำว่าสระแบบต่อเนื่อง 6 สัปดาห์เราจะได้ผลแบบเต็มที่มากๆ วิธีการใช้นะทุกคนสามารถใช้ตัวนี้สระทุกวันได้เลย เพราะว่าเขาเนี่ยอ่อนโยนจริง ๆ แล้วก็ไม่ทำให้แบบเฮ้ยผมแห้งไม่ทำให้หนังศีรษะตึงหลังสระ texture ของเขานะคือเนื้อแชมพูเขาว่าจะเป็นสีเหลืองทุกคนไม่ต้องตกใจนะ คือจะเป็นสีเหลืองอยู่แล้ว ซึ่งตัวนี้ เวลาสระผมอะเขาจะมีฟองอ่อนๆ แล้วก็จะมีกลิ่นหอมละมุนหอมแบบสะอาดอะทุกคน คือเวลาเราสระเนี่ยนอกจากมันไม่ทำร้ายหนังศีรษะแล้วมันยังทำให้เรา feel good เวลาสระอีกด้วย และหลังสระหลายๆ คนจะติดว่าเอ้ยแชมพูลดรังแคจะทำให้ผมกรอบ ตัวนี้เขาไม่ทำให้ผมกรอบนะ เพราะว่าเขามีแบบสาร moisturizer แบบเต็มที่ ไม่ทำให้ผมกรอบ แล้วก็ไม่ทำให้หนังศีรษะตึงหลังสระอย่างแน่นอน ถ้าเราอยากให้ได้ประสิทธิภาพการลดรังแคแบบเต็มที่นะ ทางแบรนด์เขาแนะนำว่าเฮ้ยเวลาเราสระเราขยี้ไปบริเวณหนังศีรษะเนี่ยเน้นขยี้บริเวณหนังศีรษะนะ แล้วก็ทิ้งไว้ 2 นาทีก่อนล้างออก มันก็จะทำให้แบบเอ้ย active ingredient เนี่ยมันทำงานได้แบบเต็มที่มากๆเลย ส่วนตัวนะเราใช้ตัวเนี้ยแบบต่อเนื่องเราอ่ะเป็นคนที่แบบไม่ได้มีปัญหารังแคอยู่แล้ว แต่เราจะมีปัญหาว่าหนังศีรษะมันทุกคนเป็นไหมคือถ้าใครหนังศีรษะมันนะก็สามารถใช้ตัวนี้ได้นะ เพราะเขาสามารถแบบเฮ้ยปรับความสมดุลให้กับ microbiome บนหนังศีรษะ แล้วก็ลดความมันให้หนังศีรษะได้ ตัวนี้ก็เป็นอะไรที่แบบเอ้ยใช้แล้วหนังศีรษะมันลดลงจริง ๆ เลย ส่วนใครแบบมีรังแคหลาย ๆ คนที่แบบเอ้ยตอนเราทำรีวิวไปหลาย ๆ คนก็บอกว่าเอ้ยใช้ตัวนี้แล้วรังแคลดจริง เพราะว่า active ingredient ที่เขาใส่มาทุกคนคือแน่นมาก ๆ และนอกจากนั้นเนี่ยเขายังมีงานวิจัยหรือว่าการศึกษารองรับแล้วว่าใช้ตัวนี้ต่อเนื่องสามารถเห็นผลได้แน่นอน ซึ่งตัว Vichy Dercos Shampoo ทุกคนเขาจะมี 2 สูตรนะ สีเขียวเนี่ยคือ Anti Dandruff Shampoo สำหรับคนมีรังแค แต่ว่าถ้าใครแบบเฮ้ยผมหลุดร่วงง่าย ผมไม่แข็งแรงเราแนะนำว่าสีแดงเลย สูตรนี้ก็จะเป็นตัว Energy Plus Shampoo ตัวนี้เขาจะช่วยทำให้รากผมแข็งแรงขึ้น กระตุ้นการขึ้นของผมเส้นเล็ก ๆ ได้ เหมาะสำหรับใครที่แบบผมไม่แข็งแรงแล้วก็หลุดร่วงง่ายที่สุด สรุปนะทุกคนใครที่มีปัญหาแบบเอ้ยเป็นรังแคคันหนังศีรษะ หัวมันง่ายเราแนะนำว่า Anti Dandruff เลยตัวเนี้ยตอบโจทย์กลิ่นหอมมากทุกคนแล้วก็ไม่ทำให้ผมแห้งหลังสระส่วนใครที่ผมร่วงง่ายผมไม่แข็งแรงก็แนะนำตัว Energy Plus Shampoo ตัวนี้ได้เลย ใครที่มีคำถามเพิ่มเติมนะเกี่ยวกับปัญหารังแคหรือว่าปัญหาหนังศีรษะอะไรเนี่ยสามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้เลย หรือว่าใครสงสัยเกี่ยวกับ product ทั้ง 2 ตัวของ Vichy Dercos เนี่ยก็สามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้เหมือนกันสำหรับวันนี้นะทุกคนถ้าใครชอบคอนเทนต์ความรู้แบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง EB บ้าบอด้วยสำหรับวันนี้ก็ลากันไปแล้วนะทุกคน บ๊ายบาย